ฮอตไลน์สายสุขภาพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการฮอตไลน์สายสุขภาพนะคะ อาทิตย์นี้ 4 ตุลาคม 2563 คุณผู้ชมคะ เรื่องของความสมดุลเป็นหัวใจหลักของทุกเรื่องในชีวิต เช่นเดียวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรา มีมากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี แต่ว่าการที่จะจัดระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรานั้นมันสมดุล เป็นเคล็ดที่ไม่ลับคุณผู้ชมสามารถที่จะทำได้นะคะ เพราะหากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว โรคต่างๆเหล่านี้ก็จะห่างไกลจากตัวเราค่ะ เช่นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อม เข่าเสื่อม ตาเสื่อม หรือโรคเกี่ยวกับโรคสันนิบาตนะคะ โรค Parkinson's โรคอัลไซเมอร์ หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรค SLE เราก็จะมีโอกาสเป็นโรคนี้น้อยเหลือเกินนะคะ ดังนั้นทำอย่างไรที่จะทำให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันสมดุล ช่วงหน้านะคะ เราพูดคุยเรื่องนี้ค่ะ กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM พักครู่เดียวค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลกับโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสื่อม และโรคแพ้ภูมิตัวเอง เราพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะ ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หลายครั้งนะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องของภูมิคุ้มกันบำบัดการเพิ่มภูมิตัวเอง แต่วันนี้ทำอย่างไรที่จะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุล ก่อนอื่นถามก่อนนะคะ ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ครับ เพื่อให้ชัดเจนขอเชิญดูคลิปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย APCO เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง เช่น ข้อเข่าเสื่อม ตาเสื่อม เบาหวาน SLE และอาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูงถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
อาจารย์ค่ะนี่เป็นมิติใหม่
ครับ
ในวงการของการดูแลสุขภาพเลย
จริงๆใหม่หรือเปล่าคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าไม่มีอันนำมาเน้นแล้วก็มาอธิบายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คณะนักวิจัยของเราเนี่ยนำเรื่องนี้มานานพอสมควร
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ปล้ำกับมันอยู่พักหนึ่งทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับศาสตร์ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเราก็มีกลุ่มนักวิจัยหลากหลายสาขาเราก็เลยสร้าง กลไกของการมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพก็คือภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับ
ค่ะ งั้นเราเข้าหัวใจสำคัญของการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลว่าทำอย่างไร
ครับ ครับ
ทำยังไงคะอาจารย์
โอเคครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เราทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสาร ที่สร้างภูมิคุ้มกันให้มันสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไปดังที่เห็นในคลิปนะครับ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาในปีนี้เราพูดในการสร้างภูมิคุ้มกันให้เพิ่มขึ้น เพื่อจัดการกับการติดเชื้อ โรค HIV โรค มะเร็งนะครับแต่วันนี้เราพูดถึงกรณีที่เราต้องการปรับภูมิคุ้มกันของคนที่มีภูมิคุ้มกันสูงไป
ค่ะ
มากไปจนถ้ามีปัญหา
ค่ะ
หลายๆคนก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันมีปัญหาแต่มันจริงง่ายๆนิดเดียวอ่ะก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันหลั่งสารที่ทำให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
ค่ะ
มันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการโจมตีตัวเองของภูมิคุ้มกันก็เกิดเป็นโรคอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลากหลายอาการแรกนะครับ
อืม ค่ะ
ที่เราจะพูดถึงก่อนอื่นทั้งหมดเนี่ยสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมหรืออาการแพ้ภูมิตัวเองมีอยู่ในคลิปที่4นะครับ ขอดูคลิปที่4นะครับ
มาดูสารตัวนั้นที่ว่า
นะฮะสารตัวนี้ไม่ต้องออกก็จะไม่ออกก็สอบครับเอาเป็นว่าเนี่ยมันมีอยู่5ตัวแล้ว
ค่ะ
ว่าหน้าที่ของเราก็คือว่าหาสูตรที่มาปรับตัวเนี้ยในคนที่มีมากเกินไป
ทำยังไงให้มันลดความมากให้มันอยู่ใน
ใช่ ครับ
ปริมาณที่พอดี
ใช่ครับแล้วก็มีสูตรต่างๆแล้วเราก็ให้ อาสาสมัครใช้4แคปซูลต่อวัน แล้ววันที่15เราก็เจาะเม็ดเลือดขาวก็ออกมาดูนะฮะเราก็พบว่าเราก็สามารถลดสารที่มันมีมากเกินไปที่ทำให้เกิดปัญหาในอาการต่างๆนะครับ การทดสอบของเราทำที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ซึ่งเป็นภาพที่5นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ภาพที่6ก็จะเป็นเรื่องของความเสื่อมของดวงตานะฮะ
ค่ะ
จริงๆปัญหาตาเนี่ย ไม่เคยมีใครพูดถึงว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวสร้างสาร ที่มีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
จะพูดแต่ว่าถ้ามีปัญหาความเสื่อมของตาคืออายุมากมีปัญหาแน่นอน
ใช่ ใช่ครับแต่มันเกิดขึ้นจากความเสื่อมจากการใช้มากไป มาจากสาเหตุที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารสร้างภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืมไม่เคยมีใครพูดถึงจริงๆค่ะ
นะครับมันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับ ทีนี้ อาการเสื่อมที่เกิดขึ้นตามภาพที่6นะครับก็จะมี น้ำวุ้นตาเสื่อมนะครับ
เริ่มจากน้ำวุ้นตาเสื่อมก่อน
ก็ตาแห้ง ต้อหิน ต้อกระจก
ค่ะ
ม่านตาอักเสบ จอประสาทตาเสื่อมไม่ว่าชนิดแห้งหรือชนิดเปียกนะครับ
อืม
สูตรของเราเนี่ย เราสามารถที่จะลดไอสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเหล่านี้ขอดูภาพที่7นะครับ ภาพที่7นะฮะจะเป็นผลการทดสอบในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา
4 แคปซูลต่อวัน
14 แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุม
ค่ะ เป็นตัวหลอก
ครับเป็นตัวหลอกเราจะเห็นว่าไอ้กราฟที่เป็นสีชมพูนะก็คือวัดได้จาก อาสาสมัครที่ใช้เฉพาะแคปซูลของเรานะครับจะเห็นว่ามันลดลงมาชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นเหตุ มันหายไปต้นเหตุที่มันเกิดความเสื่อมของดวงตามันหายไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาการก็ดีขึ้น
เพียง15วันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ชัดเจน ครับแต่ถ้าหากอาการหนักๆหน่อยมันก็จะเป็นแค่เริ่มต้นนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้ววันที่15เนี่ยจะรู้สึกถ้าเราไม่ใช้ไปใช้
ค่ะ ค่ะ
นวัตกรรมอื่นมาเสริมนะครับไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเข้ามาร่วมด้วยเพราะการใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมันจะทำให้เม็ดเลือดขาว ทำหน้าที่เพี้ยนไปจากที่เราต้องการเพราะอาการก็ มันจะไม่ปกติ ตามที่เราต้องการเหมือนกันเพราะฉะนั้นในการใช้นวัตกรรมนี้ผู้บริโภคจะต้องใช้เฉพาะนวัตกรรมของเราเท่านั้นแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้อะไรมาเสริมเพิ่มเติมเลย
ค่ะ มีกลุ่มตัวอย่างของคนที่มีปัญหาเรื่องความเสื่อมของตาไหมคะ
ครับ เรามาดูครับก็ในภาพที่9นะครับ
ค่ะ
ในภาพที่9จะเห็นว่า ในนี้เราจะมีคนที่เป็นต้อกระจกนะครับสายตายาว
ค่ะ
น้ำวุ้นตาเสื่อม ตาสู้แสงไม่ได้
อืม
จอประสาทตาเสื่อมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตาแห้งต้อลมน้ำวุ้นตาเสื่อมนะแล้วที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกนะซึ่งถ้าหากว่าไม่รีบรักษาแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสูญเสียการมองเห็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะเห็นผู้หญิงจะมีอาการเกี่ยวกับตาเสื่อมนี่เยอะกว่าผู้ชายไหมคะ
ก็เท่าๆกันนะครับนะฮะมันเสื่อมแล้วพอๆกันนะไม่มีสิทธิพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคิดว่าผู้หญิงเสื่อมเร็วกว่า โอกาสพอๆกัน
พอๆกันนะครับ
ค่ะ นะคะ
โอเคนะครับทีนี้เรื่องจอประสาทตาเสื่อม อันนี้สำคัญ
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าเป็นแล้วมันต้องฉีดยาเข้าไปในตานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าสุนทรีเลยนะครับ
ดูน่ากลัวแล้วก็เสี่ยงด้วย
ของเราก็ใช้ครับเราก็ใช้ เฉพาะแคปซูลแล้วก็อาการก็ดีขึ้นได้
15 วันเหมือนกันนะคะ
ครับจะเริ่มสังเกตเห็นนะครับคนที่มองไม่เห็นแล้วนะเรียกว่าเสื่อมจนกระทั่งมองป้าย
ในการเห็นผล
ดูทดสอบสายตาเนี่ยมองอักษรไม่เห็นเนี่ยภายใน 2-3 เดือนเขาก็เริ่มเห็นได้นะครับ
อืมค่ะ
ครับโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่า เราจะช่วยคนได้เยอะมาก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กสมัยนี้ซึ่งใช้ มือถือเยอะนะครับโดยเฉพาะอยู่บนรถไฟใต้ดินภาพเคลื่อนไหวเราจึงต้องใช้สายตามาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการแรกคือวุ้นตาเสื่อม
ค่ะ
15 วันครับ
ค่ะยังมีเวลาพอที่จะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมก่อนที่ช่วงหน้าเราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับความเสื่อมด้านอื่นนะคะอาจารย์คะกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของความเสื่อมของตาเนี่ยหลังจาก15วันแล้วเนี่ย
ครับ
คุณภาพชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
อาการที่ผิดปกติก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเมื่อดีขึ้นแล้วเขาก็สามารถที่หยุดใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็ไม่ใช่บอกว่าหยุดใช้แล้วก็ไปเพ่ง ไอโฟนอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะฮะหรือไปดูทีวีทั้งวันทั้งคืนมันก็จะต้องกลับมาแน่นอน
ค่ะ เรียกว่าพอใช้แคปซูลแล้วของทาง Operation BIM แล้วก็ต้องลดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆลงด้วย
มันแน่นอนอยู่แล้วครับนะไม่ใช่ว่าใช้แล้วก็ไปเพ่งสายตาสู้กับ
ค่ะ
iPhone อยู่เรื่อยๆของเราไม่ใช่ยาวิเศษนะฮะ
ค่ะ
เริ่มไม่ได้ปรับให้เขามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วตัวเขาเองนี่แหละคือคนที่แก้ไขอาการเหล่านั้น
ค่ะ
ครับ
อาจารย์กลุ่มคนที่มาใช้ สูตรของ APCO เนี่ยมีเยอะแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ปัจจุบันนี้จริงๆนวัตกรรมของเราอยู่ในตลาด10 กว่าปีแล้วนะ ผมว่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยผิดหวัง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของจอประสาทตาความเสื่อมของวุ้นในตาเสื่อมหรือมีปัญหาพวกนี้พล่ามัวนี่ใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับชัดเจน
ค่ะ
จริงๆเราจะพบว่าเอ๊ะมันทำไม ง่ายอย่างนี้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยาเข้าตาทำอะไรเยอะแยะก็เพียงแต่ใช้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับก็ไปปรับ
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวให้ทำงานให้ปกติก็แค่นั้นเอง
ซึ่งเป็นกลุ่มพืชและผลไม้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่มีเลยนะฮะก็มีการทดสอบอย่างชัดเจนพืชผลไม้ที่เราใช้ก็สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเพียงแต่ว่าเราผสมให้มันสมดุลกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
ไม่ให้มีปัญหาด้วย
ค่ะนอกจากเรื่องของความเสื่อมของที่ตาแล้วนะคะอาจารย์เรื่องของเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมก็สามารถดูแลได้แต่ว่าพักครู่หนึ่งก่อนนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ฟังช่วงหน้าว่าเราจะปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเพื่อลดโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องความเสื่อมข้อเสื่อมต่างๆในร่างกายหรือว่าข้อเข่าที่เป็นกันมากที่สุดได้ยังไงพักครู่เดียวค่ะกลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะเราพยายามที่จะไล่เลียงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมให้คุณผู้ชมได้รู้จักและเข้าใจและเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของกลุ่มคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม
ครับ
APCO ว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรอีกหนึ่งกลุ่มอาการที่เป็นมากเหลือเกินนั่นคือเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ครับ
พบเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเยอะมากผมคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงสาเหตุ
ค่ะ
เราเพิ่งจะพูดวิธีการแก้ไข
ค่ะ
ยังไม่มีใครพูดถึงว่าวิธีการแก้ไขคือไปทำให้เม็ดเลือดขาวสร้างสารภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ
นะของเราทำเช่นนี้ แล้วก็มีการทดสอบชัดเจนในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา4แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
ในวันที่15ก็ ตรวจเลือดเม็ดเลือดขาวแล้วก็พบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยคือสาร3ตัวนะครับซึ่งอยู่ในกราฟที่11นะครับ
ค่ะ
ก็คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17นะฮะ
ค่ะ
สาร3ตัวเนี่ย ทำให้ข้อเข่าเสื่อมทำให้เกิดการอักเสบ
มันมีมากไป
แล้วก็ทำลายกระดูกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำก็คือต้องมีสูตรที่ใช้ลด การหลั่งสาร3ตัวนี้
ค่ะ
ในภาพเราจะเห็นว่าจากการที่เรามีสารเท่ากันในระหว่างกลุ่มอาสาสมัครและกลุ่มอาสา
ค่ะ
ของควบคุมนะฮะจะพบว่า15วันเนี่ย ไอ้กราฟสีแดงซึ่งวัดได้จาก เม็ดเลือดขาวของผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเราลดลงมาทั้ง 3ตัว
ชมพูเข้มใช่ไหมคะคือใช้นวัตกรรม
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้นเหตุ
APCO
มันหายไป
ค่ะ
อาการดีขึ้นไหมครับ ย่อมจะดีขึ้นยกเว้นว่า คนคนนั้นมาจากดาวอังคาร นะครับเพราะเม็ดเลือดขาวของเราเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้
ค่ะ
การที่เราลดสารที่ทำให้กระดูกเสื่อมเนี่ย หรือทำลายกระดูกเนี่ยลดลง นวัตกรรมเชิงภูมิคุ้มกันเขาบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้จะมีกระบวนการสร้าง กระดูกเกิดขึ้น ก็เรียกออสซิโอบลาสนะครับซึ่ง
ค่ะ
กินต่อไปเรื่อยๆ กระดูกก็จะมีการมีกระดูกพรุนทั้งหลายแหล่ก็จะมีการแก้ไขด้วย
จะแข็งแรงขึ้นไอ้ความพรุนก็จะ
ครับ หมดไป
หมดไป
ครับ นะฮะ
นอกจากจะไปลดภูมิคุ้มกันให้มันที่มากไปให้มันสมดุลแล้วก็ยังไปทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ครับครับแล้วก็ในหลักการเดียวกันนี้ไอสาร3ตัวเนี่ยมันต้นเหตุของอาการแพ้ภูมิตัวเอง คือความเสื่อมขนาดหนัก
ค่ะ
คือเริ่มมีโจมตีตัวเราเองแล้วนะครับอย่างเช่นเอาเดี๋ยวก่อนอื่นทั้งหมดก็อยากจะขอดูตัวอย่างภาพ 14
มีไหมคะคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วมาใช้
ครับ
นวัตกรรม APCO
จริงๆมีเป็นพันเลยนะฮะ
ยกตัวอย่างมาสัก10 คนได้ไหมคะ
ดูภาพ 14นะครับภาพที่14และ15นะครับ
ค่ะ
เราเห็นว่ามีทั้งไทยและเทศนะครับจริงๆอยู่ในตลาดของเราเนี่ยประมาณ15 14 15 ปีแล้วโทษ
ค่ะ
11 12 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่เคยผิดหวังนะฮะจากที่ได้รับความจาก เสียงบ่นจากผู้บริโภคเลยนะครับ
อันนี้เป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงเรียงนามจริงๆซึ่งคุณผู้ชมถ้าไปเจอตัวก็สามารถไปสอบถามได้เลย
แล้วก็ ครับ ครับเข้าไปดูในรายละเอียดใน bim.com ครับ bim100.com นะครับ
ค่ะ
ผมคงจะไม่มีโอกาสเอามา ให้ชมแต่ละคนนะครับ ทีนี้ ในหลักการเดียวกันเนี่ยในการหลั่งสาร3ตัวให้มันลดลงไปเนี่ย
ค่ะ
ให้เม็ดเลือดขาวควบคุมได้เนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถใช้แก้อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆนะครับ
แพ้ภูมิตัวเอง
อย่างเช่นไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
ไฮเปอร์ไทรอยด์
อันนี้ก็เป็นการแพ้ภูมิตัวเอง
ใช่ครับ แผลในปากนะแผลในปากหอบหืด
ค่ะ
ผื่นคันตามผิวหนัง สะเก็ดเงิน
ค่ะ
รูมาตอยด์นะครับ
อืม
โรคสันนิบาตคือ Parkinson's
ค่ะ
อัลไซเมอร์
โรคสันเนี่ยนะคะ
ครับอัลไซเมอร์เหล่านี้ โรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวสร้างสาร ภูมิคุ้มกันมากเกินไปแล้วก็โจมตีเรา
อืม
เพราะใช้นวัตกรรมที่เราพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดสาร3ตัวนี้ได้ แล้วเราก็จะได้ผลชัดเจน
ค่ะ
จะเริ่มเห็นผลตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไป
ค่ะเป็นสูตรเดียวกันกับเรื่องความเสื่อมข้อเข่าเสื่อมหรือว่าตาเสื่อมไหมคะ
สูตรเดียวกันครับ อันนี้สูตรเดียวกันครับเพราะในหลักการเดียวกันครับ
ค่ะ
แต่ในข้อเข่าเสื่อมมันจะเร็วกว่าเพราะมันเสื่อมเล็กน้อยอันนี้มันเสื่อมเยอะกว่าเพราะนั้นต้องใช้มากมากวันหน่อย
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ นอกจากนั้นในสูตรเดียวกันสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงล่ะคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็เบาหวานก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> ก็เกิดขึ้น จากการที่ ผู้มีปัญหาเนี่ยหลั่งสารที่สร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป2สารจริงๆ3นั่นแหละคือ TNF alpha แล้วก็
ค่ะ
interferon gamma ไอ้ที่เป็นสีแดงที่อยู่ในภาพที่17เนี่ยนะครับ คือทั้ง2ตัวแรกคือ TNF alpha แล้วก็ interferon gamma เนี่ยมันมีมากไปก็จะเป็นตัวที่ทำลายตับอ่อน
ค่ะ
ซึ่งเป็นอวัยวะที่หลั่งสารอินซูลินนะครับ เมื่อทำลายตับอ่อนอินซูลินก็หลั่งน้อยลงมันก็ไม่มีตัวพาน้ำตาลจากกระแสเลือดไปป้อนเซลล์ต่างๆได้
อืม ค่ะ
น้ำตาลในเลือดก็ยังสูงนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยถ้ามันมีมากไป
ค่ะ
ดื้อต่ออินซูลินหมายความว่าไงอินซูลินมีอยู่พอแต่มันอินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ต่างๆให้มันเปิดรับ
อืม
น้ำตาลที่ส่งเข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงมีอินซูลินอยู่เยอะแต่ประตูเปิดรับอินซูลินไม่ดื้อเพราะฉะนั้นก็ยังมีน้ำตาลอยู่ในเลือดสูงอยู่
มันดื้อ ค่ะ
ไอ เหตุผลที่1ที่2ของการทำให้เกิดมีน้ำตาลสูงเนี่ยเขาเรียกเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2นะครับเราสามารถลดสาร2ตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาได้ทั้งเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2นะครับ
ค่ะ ที่เด็กเป็นก็ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
ครับ ครับ
นะคะ
ในขณะเดียวกันก็มีสารอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ทำให้มีอาการเสื่อม อาการแพ้ภูมิตัวเองสูงขึ้นก็คืออินเทอร์ลิวคิน17 นะไอตัวนี้ก็จะลดลงไปเหมือนกันเราดูภาพที่18นะครับ
ค่ะ 18เราจะเห็นถึงการใช้นวัตกรรมของ APCO เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็จากการทดสอบ15วันนะฮะในคนที่ มีปัญหา
น้ำตาลในเลือดสูง
ในคนปกตินี่คือกลุ่มปกติ
ค่ะ
เราอยากจะรู้ว่า15วันจากการใช้4แคปซูลต่อวันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคนปกติ
อืม
แล้วเราก็เปรียบเทียบกับคนที่ใช้แคปซูลของเรากับคนที่ใช้แคปซูลแป้ง
ค่ะ
แล้วเราก็จะพบนะครับ ใน
ฟ้าเข้มคือ
ฟ้าเข้มคือกลุ่มที่ใช้นวัตกรรมของเราตรวจเลือดจากนวัตกรรมจากกลุ่มที่ใช้นวัตกรรมของเรา
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าจางนะก็คนอาสาสมัครที่ใช้แป้งเป็นตัวควบคุม
ใช้แป้ง
เราจะเห็นว่าสารทั้ง3เนี่ยในวันที่15 ลดลงชัดเจนครับลดลงเหลือ
มันลดลงเหรอคะอาจารย์
35% เหลือ 65% แล้วก็เหลือ
ค่ะ
50% ต้นเหตุลดลง ต้นเหตุที่ไม่จะทำให้ ทำตีตับอ่อนลดลง
ค่ะ
ต้นเหตุที่ทำให้การดื้อต่ออินซูลินลดลงเพราะฉะนั้นอาการก็เป็นปกติได้
ค่ะ แต่ฟ้าจางไม่ลดเลย
ก็อันนี้ก็คือคนปกติ
ค่ะ
นะมันไม่ควรจะมีอะไรเพราะแคปซูลแป้ง นะไม่ทำอะไรครับเพราะฉะนั้นจากการดื้อการที่เราลดสาร3ตัวลงได้
อืม ค่ะ
มันก็ลดการทำลายตับอ่อนนะครับซึ่งเป็นภาพที่19เนี่ยนะครับ ภาพที่19จะสรุปว่า เมื่อเราลด ภาพที่19เมื่อเราลดสาร3ตัวลงมาได้จากการใช้นวัตกรรมของเราเนี่ยก็จะลดการทำลายตับอ่อนแล้วก็ทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินมากขึ้น ในขณะเดียวกันอาการดื้อต่ออินซูลินก็จะลดลงไปด้วยเพราะนั้นอินซูลินก็สามารถพาน้ำตาลจากกระแสเลือดไปป้อนเซลล์ต่างๆให้มีพลัง
ค่ะ
มากขึ้นได้
ใช้เวลาเพียง15วัน
15 วันก็จะเริ่มรู้สึก
การทำงานก็จะเข้าสู่โหมดปกติเลยเมื่อสาร3ตัวที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมันลดลง
คือ จะเริ่ม เห็นผลแล้วแต่ว่าคนคนนั้นมี อาการมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าไม่ได้ผลก็หมายความว่าคนคนนั้นมาจากดาวอังคารครับ
ค่ะ
เพราะนี่มันเรื่องของกระแสเลือดเรื่องของเม็ดเลือดขาว
อันนี้ไปตรวจวัดไปตรวจเลือดนี่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ มากน้อยแล้วแต่
ไปวัดน้ำตาลในเลือดนี่เห็นเลย
นะฮะมันจะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้คือวิธีการที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดว่าทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวนะ ไม่ต้องไปยากินยาลดน้ำตาลมันไม่ใช่เช่นนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราเพียงแต่ปรับให้ผู้บริโภคเนี่ยไปช่วยตัวเองในการทำภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ
แล้วเขาก็จะรักษาอาการเหล่านั้นด้วยตัวเขาเองครับ
อืม
นี่คือวิธีการธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจึงบอกว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
มันสามารถดูแลได้หลายความเสื่อมหลายโรคเลยนะคะอาจารย์เป็นโรคที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุจะเป็นกันเยอะด้วย
ครับ จริงๆอ่ะมันทุกโรคอ่ะนะครับยกเว้นถูกรถชนเนี่ยนะครับ
ค่ะจากอุบัติเหตุ
รถชนนี่จะอุบัติเหตุเยอะไม่ได้
มีกลุ่มตัวอย่างของคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหมคะ
ครับ ขอภาพที่ 21ครับ ขอภาพที่21นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะเข้าไปดูในรายละเอียดจากคำสัมภาษณ์ของเขาใน www.bim100.com นะครับ
บุคคลเหล่านี้คือ
คือคนที่ใช้นวัตกรรมของเราแล้วก็อาการดีขึ้น
ค่ะ
นะจากการที่มีกระแสมีเลือด น้ำตาลในเลือดสูงแล้วนะครับบางรายก็เคยใช้อินซูลินอยู่ด้วยก็ไม่ได้ใช้อินซูลินแล้วก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์เรามีเวลาที่จะให้อาจารย์ได้ เน้นย้ำและให้ความมั่นใจกับคุณผู้ชมที่อาจจะมีปัญหา สุขภาพที่เราพูดถึงกันอยู่
ครับ
เราฟังแต่ว่านวัตกรรม ใหม่นวัตกรรม APCO แต่ว่าเราอยากรู้ว่าที่อาจารย์บอกว่ามันปลอดภัย 100% เนี่ย
ครับ
มันทำมาจากอะไรบ้าง
คือในหลักคิดของเรา เราเอาอาหารมาใช้ บ้านเราเนี่ยโชคดีนะเรามีความหลากหลายของอาหารมากเพียงแต่เรามองข้ามสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ แล้วถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปจับสักนิดนึงเราก็จะเข้าไปตามไปหน่อยว่าอาหารแต่ละตัวนี่เข้าไปแล้วมันทำอะไรกับเราในเรื่องของการปรับ การหลั่งเม็ดเลือดขาวการหลั่ง สารจากเม็ดเลือดขาว เราก็จะสามารถเอาสิ่งที่เกิดขึ้นพ่วงกับความรู้ทางภูมิคุ้มกัน ว่า ถ้าหลั่งสารมากตัวนี้มากไปน้อยไปมันทำให้เกิดอาการอะไร
ค่ะ
อย่างกรณีเราพูดวันนี้เราพูดถึงการสั่งสารภูมิคุ้มกัน มากเกินไปแล้วมันทำให้เกิดความเสื่อมและการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วตลอดเวลา1ปีที่ผ่านมาก่อนถึงวันนี้นะฮะเราก็มีการใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งนะสร้างภูมิคุ้มกันให้มันมากขึ้น
ค่ะ
ก็แก้ปัญหามะเร็งแก้ปัญหาเอดส์แก้ปัญหาติดเชื้อทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ครอบจักรวาลครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่ในตัวเรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดทำหน้าที่นั้นอยู่
ค่ะ
ทำไมมองข้ามมัน
ค่ะ
ทำไมต้องไปใช้ยา
ค่ะ
ไปสร้างร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลซะโดยใช้อาหารนี่คือหลักการของการใช้อาหารให้เป็นยา 100%
แต่คนที่เขาจะมาใช้นวัตกรรมของคณะนักวิจัย Operation BIM เนี่ยเขาต้องมีความเข้าใจพื้นฐานแบบนี้ก่อน
คือจริงๆครับ
ต้องเข้าใจและมีความเชื่อด้วยนะคะว่าหลักการนี้สามารถที่จะดูแลสุขภาพเขาได้โดยไม่ต้องใช้ยา
คือถ้าหากว่าเขาจะมีภูมิความรู้เกี่ยวกับภูมิวิทยาภูมิคุ้มกันวิทยาอยู่บ้างก็จะเข้าใจง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็จะอธิบายให้ฟังได้
ค่ะ
ว่าทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นจากการที่เรากินอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วไปทำให้ความผิดปกติกลับสู่สภาพปกติ
ค่ะ
ก็คือไปปรับเม็ดเลือดขาวไม่ให้ทำงานมากไปไม่ให้ทำงานน้อยไป
ค่ะ
เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลจากการทำงานของเม็ดเลือดขาวแล้วร่างกายของเราจะไม่เป็นไรเลย
ค่ะถ้าคนที่รักษาโรคที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยนานหลายปีแล้วอาจารย์อาจจะยังทรงๆแล้วก็ยังทานยาแผนปัจจุบันอยู่ฟังหลักการของอาจารย์แบบนี้ต้องการที่จะเสริมแล้วก็ต้องการไม่อยากจะทิ้งยานั้น
ครับ ครับ
สามารถทานควบคู่กันไปได้ไหม
ใน สำหรับอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับสามารถทานควบคู่กันได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องไม่ ให้มันเยอะไปนะฮะไม่ให้มันไอสารที่กินอยู่นอกเหนือจากไอที่เรากินอยู่เนี่ยมันต้องไม่ไปกดภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
จนกระทั่ง ภูมิคุ้มกันมันลดจนผิดปกติก็จะมีการติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ
เพราะในความคิดของเราหรือในสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือว่าไม่ต้องใช้อย่างอื่นหรอกนะฮะก็ใช้ของเรานี่แหละอย่างเดียวคุณแก้ไขปัญหาได้แน่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากมีข้อสงสัยใดๆก็โทรเข้าไปถามได้ครับ
มี ค่ะ ทุกข้อสงสัยแล้วก็จะรู้ว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมีข้อจำกัดในการบริโภคหรือเปล่า
ครับ
อายุ70แล้ว80แล้วทานได้ไหมหรือว่าเด็กๆมีปัญหาเนี่ยสามารถทานได้ไหม
ครับ ครับก็สามารถโทรเข้าไปได้ครับผมอยากจะเรียนว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยสิ่งที่คนเขาใช้มากที่สุดคือสเตียรอยด์
ค่ะ
สารสเตียรอยด์ซึ่งเป็นสารกดภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
คุณหน่อยก็ทราบดีท่านผู้ชมหลายๆคนก็จะทราบว่าสเตียรอยด์มันทำให้ ดีในระยะต้นระยะยาวมันเป็นยังไงมันมีผลข้างเคียงเยอะมากนะครับ
ค่ะ
เราทำให้ภูมิคุ้มกันของเราลดจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ใช้สเตียรอยด์แก้ไขอาการเนี่ยในที่สุดถามหาโรคเนื้อร้ายและโรคมะเร็ง
ค่ะย้ำอีกครั้งค่ะอาจารย์ค่ะเราจะติดต่อแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงคะ
ก็ดูที่คลิปนะครับ
ค่ะ
ก็โทรเข้าไปที่หรือ
1154
ครับเป็นฮอตไลน์หรือ 0264 64800 หรือที่
ค่ะ
BIM 100 call center นะครับหรือ bim100.com
ค่ะ
นะครับ
ทราบว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่และจะมีคุณหมอในการเป็น consult ให้คำปรึกษาก่อนที่จะทานบิมด้วยนะคะ
จริงๆทุกวันเสาร์นะฮะเวลาบ่ายครึ่งถึงบ่ายสี่ครึ่ง
ค่ะ
เราก็มีคุณหมอเภสัชและตัวผม
ค่ะ
ให้คำแนะนำกับผู้ที่ต้องการใช้นวัตกรรมของเราแก้ไขปัญหาทุกโรค
ค่ะ ค่ะ
ครับอยู่แล้วครับ
เอาละค่ะวันนี้เราก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะใครที่มีปัญหาอย่าเพิ่งตัดสินใจในการไปซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้มารับประทานหรือว่าเข้าสู่ร่างกายเราต้องศึกษาหาข้อมูลหรือว่าโทรศัพท์สอบถามหรือว่าเดินทางไปถึงที่เพื่อปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ก่อนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งค่ะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าอาทิตย์ บ่ายโมงครึ่งกลับมาพบกันใหม่กับพ่อไตรสายสุขภาพนะคะวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ